ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง ทำวล็อกวัตตี หอบหิ้วเอาแอดมินมาจากเมืองไทยวัตตี ว้าย ตัดต่อยังบ่สู้เด็กน้อยประถมอยู่ ใส่หยัง โอ้ย หอบหิ้วกันมาสักไกล ใช้อะไรถ่ายคะ ใส่โทรศัพท์ บาดนี้เพิ่นเฮ็ดวล็อกกันเนาะ เพิ่นนั่งกินข้าวสวีทหวานแหววกันเนาะ อันบ่ฮู้จักใส่แอปตัดต่อติสาว โอ้ย เสียดายค่าตั๋วเครื่องบินหอบหิ้วกันมาจากเมืองไทยเนาะ อันหมุนโทรศัพท์จั่งซี้ จึ๊บจึ๊บ อยากจะถ่ายเท็กเจอร์ ไอ้แบบว่าฟีลแบบว่าอันคล้ายๆ แบบว่าช่องดังๆ กันนะ ที่เขาตัดต่อ ที่เขามีเอฟเฟกต์ใส่นั่นใส่นี่ ทำไม่เป็นเหรอ โอ้ย เสียดายค่าเครื่องบิน เสียดายค่าวีซ่ามากเลย อุตส่าห์หอบหิ้วกันมา แล้วใช้กล้องอะไร กล้องโทรศัพท์เหรอ แต่ว่ากล้องโทรศัพท์คนอื่นก็ทำดีก็เยอะแยะนะ โอ้ย ลงทุนแน่ปานนี้ อันผัวใหม่มีโปรเจกต์หลายแฮง ผัวใหม่มีโปรเจกต์เยอะมาก เขาเก่งมากเลย เขาเป็นคนมีโปรเจกต์ใดๆ นะคะ เขาเป็นคนอันมีความคิด เขาเป็นคนมีไอเดีย ว้าย เลือกใส่คนก็ยังบ่เป็นอยู่ สิเอาไอเดีย เอาโปรเจกต์มาแต่ไสคะสาว อย่าให้พูดนะคะ เนี่ย เบิ่งสันเนี่ย ยังฮู้จักว่ารอบนี้อยากใช้มุมวิวกว้าง มุมสูง ใช้โกโปร ใช้ตอนนี้น่ะ เขาเรียกอะไรนะ Insta 360 เขาก็มีขายได้ ซื้ออย่างอื่นซื้อได้เบิด บัดเสียอันกิจการที่เป็นแบบว่าเป็นมีเดีย ทำไมไม่ลงทุนล่ะ เออ ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า ผัวน่ะรู้เรื่องหรือเปล่าครับ ผัวรู้เรื่องเปล่า ผัวมีแต่โปรเจกต์ทำให้เสียตังค์ อันเสียตังค์เอาแอดมินมาว่าซั่น ว้าย ตัดต่อสู้เด็กน้อยประถม สู้ลูกฉันก็บ่ได้ เว้ย อย่าให้เศษเนาะ เว้ามาละ ว้าย พุ้นน่ะ มุมกว้าง มุมสูง รู้จักไหม ไม่ใช่โทรศัพท์ จึ๊ก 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 สี่อันป้อนเข้ากัน อันบักถือกล้องกะซูมเข้าไป ตึ้ง มันมีแอปหนู มันมีแอป ถ่ายไม่ต้องขยับก็ได้ แต่การมูฟเมนต์มันดูโปรกว่านั้นจ้า มันมีแอป เออ ว้าย อยู่กันมาแต่เมืองไทยซื่อๆ พี่น้อง บ่อยากสิพากย์เนาะ ไป เว้าพื้นเขาซ้ำนี่แล้วก็ไป ถ้าเธอเป๊ะ ฉันจะเป๊ะกว่า คือแม่ใหญ่ดอกไม้ว่านี่ล่ะ โอเคเนาะ ไปละจ้า
ไม่ พรุ่งนี้ค่อยไลฟ์
เอาสิส่งการบ้าน
นางรำเยอะ
สิส่งการบ้านผู้ขิงก่อน
ห้า ไปจ้า ห้าหาแล้ว ห้าแล้ว หกจ้า นั่น ว่าได้ว่ามันบ่ทัน เจ็ด
อ่ะ ส่งการบ้านแม่คิง คุณอาเทพกำลังเอา
<laughs>